Spy bases that could.
ฐานสอดแนม ซึ่งดักฟังการสื่อสารทางทหารของสหรัฐได้ขยายไปถึงสวนหลังบ้านของอเมริกาแล้ว รายงานฉบับใหม่ระบุว่า คิวบาได้ยกระดับศูนย์ดักฟังเหล่านี้อย่างมีนัยสำคัญ และการเข้าถึงสถานที่เหล่านี้อาจเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญสำหรับจีน เจ้าหน้าที่ในรัฐบาลไบเดนกล่าวว่า ปักกิ่งสอดแนมสหรัฐจากคิวบาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไม่ชัดเจนว่าฐานสอดแนมจีนเป็นหนึ่งในสี่สถานที่ที่ระบุในรายงานของ ซี เอส ไอ เอส หรือไม่ คิวบาเป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมในการดักฟัง โดยห่างจากฟลอริดาไม่ถึง หนึ่งร้อย ไมล์ และใกล้กับฐานทัพสหรัฐ เจ็ด แห่ง นั่นรวมถึงศูนย์ปล่อยยานอวกาศ สำนักงานใหญ่ของกองบัญชาการภาคใต้ของสหรัฐ รวมถึงฐานทัพเรือและฐานทัพอากาศหลายแห่ง หน่วยข่าวกรองสหรัฐระบุว่า ปักกิ่งกำลังมองหาสถานที่ปฏิบัติงานทางทหารในคิวบา และตามคำกล่าวของอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐ การเข้าถึงศูนย์สอดแนมในคิวบาอาจทำให้ปักกิ่งระบุเป้าหมายที่จะโจมตีในสหรัฐได้ดียิ่งขึ้น ในกรณีที่เกิดความขัดแย้ง ศูนย์ดักฟังที่ถูกเปิดเผยก่อนหน้านี้ตั้งอยู่ใกล้กับเอลซาลาประเทศคิวบา ซี เอส ไอ เอส พบว่าการก่อสร้างที่นั่นเริ่มในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อสร้างเสร็จก็ถูกใช้เพื่อติดตามการสื่อสารในฐานทัพเรือสหรัฐที่อ่าวกวนตานาโมซึ่งห่างออกไปเพียง เจ็ดสิบ ไมล์ การเข้าถึงศูนย์นี้จะช่วยให้ความพยายามในการสอดแนมของจีนเพิ่มขึ้นอย่างมาก เมื่อขยายภาพจะเห็นอาคารควบคุม รวมถึงฐานเสาอากาศแนวตั้ง สิบหก เสาที่อยู่รอบๆอาคารนั้น คิวบามีประวัติในการเป็นสถานที่สำหรับปฏิบัติการจารกรรมต่อสหรัฐ โซเวียตสร้างฐานลับในคิวบาในช่วงสงครามเย็น ปูตินปิดศูนย์ดังกล่าวในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม คิวบากำลังพัวพันกับวิกฤตเศรษฐกิจ โดยปักกิ่งให้ความช่วยเหลือแก่คิวบาและตกลงที่จะยกหนี้ให้บางส่วน